สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoMotion วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับหนึ่งในเครื่องจักรกลหนักที่ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องและเป็นที่จับตามองอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ Caterpillar เก้าร้อยหกสิบหก ดี รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้จากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกอย่าง Caterpillar ซึ่งยังคงรักษามาตรฐานความแข็งแกร่งความทนทานและประสิทธิภาพระดับสูงไว้ได้อย่างไม่ผิดหวัง พร้อมทั้งเพิ่มนวัตกรรมใหม่ที่ตอบโจทย์การทำงานในยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้น สำหรับ Caterpillar เก้าร้อยหกสิบหก ดี รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการออกแบบให้ตอบสนองต่อความต้องการในงานก่อสร้างและงานเหมืองแร่ได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยเครื่องยนต์ CAT C เก้าจุด สาม บี ที่ถูกปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นพร้อมระบบเทอร์โบชาร์จที่ทำให้เครื่องยนต์มีแรงบิดสูงในรอบต่ำ ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยการรองรับมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับ Tier สี่ Final ซึ่งเหมาะกับทั้งงานหนักและการใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานาน ตัวรถมีน้ำหนักการทำงานโดยประมาณ สองหมื่นสามพัน กิโลกรัมทำให้มีความมั่นคงขณะปฏิบัติงานบนพื้นที่ลาดเอียงหรือขรุขระอีกทั้งยังมาพร้อมกับบุ้งกี่ขนาดใหญ่ที่รองรับปริมาณการตักได้ถึง สี่จุดห้า ลูกบาศก์เมตร เพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนย้ายวัสดุได้มากขึ้นในรอบเดียว ช่วยลดเวลาในการทำงานและลดต้นทุนในระยะยาว ภายในห้องโดยสารของ Caterpillar เก้าร้อยหกสิบหก ดี ปี สองพันยี่สิบห้า มีการปรับปรุงเพื่อให้ผู้ใช้งานมีความสะดวกสบายสูงสุด ด้วยเบาะนั่งแบบปรับไฟฟ้าระบบควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติและหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลที่สามารถแสดงข้อมูลเครื่องยนต์ ระบบไฮดรอลิกและสถานะต่างๆได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีระบบ Cat Payload ที่ช่วยคำนวณน้ำหนักวัสดุในแต่ละรอบการตักได้อย่างแม่นยำ ทำให้สามารถบริหารจัดการการขนส่งได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในส่วนของระบบความปลอดภัยรุ่นใหม่นี้ได้ติดตั้งกล้องรอบคันเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุระบบแจ้งเตือนเมื่อเข้าใกล้สิ่งกีดขวาง และระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีความเสี่ยงต่อการชน ซึ่งถือเป็นมาตรฐานใหม่ของความปลอดภัยในเครื่องจักรก่อสร้างระดับพรีเมียม และช่วยลดอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่หน้างาน นอกจากนั้นยังมีการเชื่อมต่อระบบ Telematics ที่สามารถติดตามการใช้งานตำแหน่งเครื่องจักรและแจ้งเตือนการบำรุงรักษาล่วงหน้าได้ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถบริหารจัดการงานได้แบบเรียลไทม์ ลดเวลาหยุดชะงักและยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักรได้มากยิ่งขึ้น Caterpillar เก้าหกหกD ปี สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับโหมดการทำงานอัจฉริยะ Smart Mode ที่สามารถปรับรอบเครื่องยนต์และแรงดันไฮดรอลิกให้สอดคล้องกับประเภทของงานโดยอัตโนมัติ เช่นงานตักหินงานขนทรายหรืองานเคลียร์พื้นที่ทำให้ไม่เพียงแต่ประหยัดพลังงาน แต่ยังเพิ่มความคล่องตัวในการทำงานให้เหมาะสมกับทุกสถานการณ์ โดยรวมแล้ว Caterpillar เก้าหกหกD รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ประกอบการในยุคใหม่ที่มองหาเครื่องจักรที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี ความแข็งแรงและความคุ้มค่าระยะยาว และที่สำคัญยังสามารถรองรับการทำงานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ทั้งภูเขาลุ่มน้ำหรือแม้แต่งานในเมืองก็ยังทำงานได้อย่างราบรื่น ไม่สะดุด ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาเครื่องจักรสำหรับเพิ่มศักยภาพในงานก่อสร้างหรือการพัฒนาพื้นที่ Caterpillar เก้าหกหกD รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนั่นคือทั้งหมดของวันนี้จากช่อง AutoMotion อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆก่อนใครแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ